คะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้วิชาต่างๆนะคะ เรามายกมือขึ้นขอดุอากันก่อนนะคะ ดุอาเพิ่มพูนความรู้อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ร็อบบิชรอฮลีซอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮมา อามีน โอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คุณอาจาวาค่ะ
คุมาค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องรู้จักต้นไม้ค่ะ ในเรื่องความหมายของต้นไม้ค่ะครูมาคะต้นไม้เนี่ยมันอาศัยอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ ค่ะ อาศัยอยู่บนดินค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้นะคะเป็นสิ่งที่ปลูกขึ้นอยู่บนดินนะคะ
ใช่ค่ะ
และก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เหมือนอย่างมนุษย์หรือสัตว์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้นไม้เนี่ยนะคะ อาศัยการเจริญเติบโตจากแร่ธาตุต่างๆในดินนะคะ รวมถึงการสังเคราะห์แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ในการเจริญเติบโตด้วยค่ะครูมา
ค่ะ
เอ๊ะครูมาคะครูมารู้จักต้นไม้อะไรบ้างคะ
โอ้โห ต้นกล้วยต้นมะม่วงนะคะ ต้นตาล ต้นมะพร้าวนะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วก็มีพวกต้นไม้ที่เป็นผักสวนครัวนะคะ ต้นกะเพราโหระพา
ใช่ค่ะ
ต้นพริกนะคะแม้แต่ต้นมะเขือเองด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะคุณนัทจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูว่าในบริเวณรอบๆโรงเรียนของเราในชุมชนของเรานี้มีต้นไม้อะไรบ้าง
ค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
ค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันเลยดีกว่าค่ะ มาที่ต้นแรกของเรากันเลยนะคะครูมาด้านหลังของเราเป็นต้นอะไรคะครูมาคะ
ค่ะ ต้นมะม่วงค่ะ
โอ้เด็กๆเคยทานมะม่วงไหมคะ
ค่ะ
ต้นมะม่วงนะคะ เป็นต้นไม้ยืนต้นต้นใหญ่เลยนะคะ ผลของมะม่วงสีอะไรคะครูมา
ก็ตอนตอนดิบๆนะคะก็เป็นสีเขียวค่ะ พอสุกแล้วก็เป็นสีเหลืองค่ะ
เป็นสีเหลืองนะคะ ไหนมีเด็กๆคนไหนชอบทานต้นทานมะม่วงบ้างเอ่ยอ่ะต่อไปค่ะครูมาคะเราจะเดินไปดูต้นไม้รอบๆของเรากันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปเลยค่ะ
เด็กๆดูนะคะอ้าวอันนี้ต้นอะไรคะครูมาด้านหลังของเรา
เออ เอ๊ะต้นตรงๆด้วย
อ่า ใช่ต้นอินทผลัมไหมคะ
น่าจะเป็นต้นอินทผลัมเนี่ยละค่ะ
ใช่แล้วค่ะดูนะคะกำลังออกเป็นผลอยู่ด้านบนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันต่อเลยค่ะไหนดูสิคะบริเวณรอบๆชุมชนของเรานะคะมีต้นอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ครูมาคะอันนี้ต้นอะไรคะเนี่ยใบยาว
อ่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าต้นกล้วยค่ะ
ๆอ่าเด็กๆดูต้นกล้วยสิคะมีผลออกมาด้วยนะคะเป็นเครือยาวๆนะคะต้นกล้วยมีลักษณะอย่างไรคะครูมา
ก็ต้นกล้วยนะคะลำต้นก็จะตรงใบเรียวยาวค่ะ
อืมมีผลออกมานะคะตอนแรกจะเป็นหัวป
ใช่มีหัวปีด้วียนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะกลายเป็นกล้วยให้เราได้ทานกันนะคะต่อไปเลยค่ะคุณมาคะตรงนู้นมีต้นอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ไล่ไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น
ต้นต้น
ฝรั่งค่ะ
ต้นฝรั่งค่ะ ลักษณะของต้นฝรั่งเป็นยังไงคะคุณมา
เป็นพุ่มๆมันจะมาเป็นต้นเตี้ยๆพุ่มๆนะคะ
อืม ผลของฝรั่งนะคะเราก็ใช้ในการรับประทานได้นะคะทั้งผลเลยนะคะเด็กๆดูค่ะมีผลเล็กๆที่ยังไม่สุกนะคะเป็นสีเขียวแก่นะคะ
ค่ะ
เวลาสุกแล้วนะคะก็จะมีรสชาติที่หวานกรอบและก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะเด็กๆคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยนะคะมีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมคะครูมา
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันเลยดีกว่าค่ะว่าต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะสรุปนะคะต้นไม้นะคะก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วก็อาศัยอยู่บนดินใช่ไหมคะคุณนัทแล้วก็ ไม่สามารถที่เคลื่อนไหวได้เหมือนคนใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่แล้วค่ะและต้นไม้แต่ละชนิดนะคะก็มีลักษณะที่แตกต่างกันไปค่ะอย่างเช่นดูนี่เลยค่ะต้นอ้อยค่ะครูมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีลักษณะยังไงนะคะครูมา
สู งค่ะแล้วก็ใบเรียวยาวนะคะ
อืมแล้วก็ขึ้นเป็นกอๆด้วยค่ะต่อไปนะคะต้นกล้วยค่ะที่เราไปดูกันมาเมื่อกี้มีต้นมีลักษณะไงนะคะครูมา
ใช่ค่ะ ใช่ ต้นก็จะเป็นต้นลำลำต้นก็จะสูงนะคะเป็นลำต้นตรงนะคะใบก็จะเรียวยาวแต่ใหญ่กว่าต้นอ้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลำใบของต้นกล้วยนะคะเราสามารถใช้ในการห่ออาหารนะคะห่อขนมต่างๆนะคะแล้วก็ผลของกล้วยนะคะเราก็ใช้ในการรับประทานได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะคะต้นแอปเปิลค่ะครูมาต้นแอปเปิลมีลักษณะอย่างไรคะ
ค่ะ ต้นแอปเปิลนะคะก็เป็นลำต้นก็เป็นลำต้นตรงค่ะแต่ว่า พอมันเติบโตมามันก็จะเป็นพุ่มมาค่ะแล้วก็มีลูกมีลูกออกลูกออกผลนะคะ
อื ม ใช่แล้วค่ะก็จะมีผลของแอปเปิลเนี่ยนะคะอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะเป็นลูกสีเขียวๆแดงๆนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะต่อไปค่ะต้นมะละกอค่ะครูมา
ใช่เป็นพุ่มๆค่ะอันนี้นะคะก็คือต้นมะละกอนะคะก็เป็นลำต้นเรียวยาวเลยค่ะใบก็จะเป็นใบแฉก ใช่ไหมคะ แล้วก็มีลูกมะละกอ
ใช่แล้วค่ะที่เราใช้ในการตำส้มตำกันใช่ไหมคะครูมาเมื่อลูกของมันยังดิบอยู่นะคะเราจะใช้ในการมาทำส้มตำกินนะคะแล้วก็เวลาผลของเขาสุกนะคะเราก็ใช้รับประทานนะคะเพื่อที่มีวิตามินต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะครูมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะเป็นต้นสนค่ะครูมาต้นสนมีลักษณะอย่างไรคะ
เป็นลำต้นก็เป็นลำต้นตรงๆนะคะ แล้วก็ดูนักเรียนดูรูปทรงเหมือนรูปทรงสามเหลี่ยมเลยนะคะ
อืมใช่แล้วค่ะ
อืมใบมันก็จะเป็นใบแบบเส้นเล็กๆๆๆๆเรียงรายกันเลยค่ะ
อ๋อใช่แล้วค่ะต้นสนเนี่ยเขาไม่มีลูกไม่มีผลนะคะส่วนมากจะขึ้นเพื่อให้ร่มเงานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ในการบังแดดแล้วก็ใช้ในการประดับตกแต่งสวนต่างๆด้วยนะคะเด็กๆดูนะคะต้นไม้แต่ละชนิดเลยนะคะมีลักษณะที่ต่างกันนะคะการใช้ประโยชน์ก็ต่างกันบางชนิดเป็นต้นขึ้นมาแบบมีผลนะคะให้เรารับประทานได้บางต้นนะคะก็ไม่มีผลให้เรารับประทานค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่ะ
ค่ะคำคุณครูมามีคำถามท้ายบทด้วยนะคะ
ได้ ค่ะ
ว่าในความหมายของนักเรียนเนี่ยต้นไม้คืออะไรคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วบ้านของเด็กๆเองนะคะมีต้นไม้อะไรบ้างอยู่ที่บ้านของเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณนัทกับคุณมาต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ